ดีค่ะ วันนี้เราไปซื้อของมานะคะ เราก็ได้อันนี้มาค่ะ สำหรับ เพาะเมล็ดผักนะคะต่างๆค่ะ ก็จะเป็นพลาสติกอย่างนี้นะคะ กระทัดรัดดีค่ะ แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เด้อ นี่แล้วก็ได้มาสี่อันนะคะ สี่อันค่ะนี่ค่ะ ก็ก็จะเป็นฝาปิดแบบนี้เนาะเพาะแบบนี้ค่ะนี่ ที่นี่เป็นเมืองหนาวนะคะ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้แบบนี้ค่ะแต่เพาะธรรมดามันก็ถ้าไม่ร้อนจริงๆก็ไม่ขึ้นนะคะ เราก็ปิดฝาเนาะ อันนี้ได้มาสี่อันค่ะสี่คู่นะคะ สี่อันสี่คู่ค่ะ ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบโครนค่ะ ก็ไม่แพง เป็นของประเทศเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างที่ในรูปนี้นะคะ ก็สะดวกสบายกับเราค่ะแต่เราตอนเราเพาะนะคะมันง่ายค่ะ นี่นะคะ เราได้มาสี่คู่ค่ะ สี่คู่เจ็ดสิบโครนไม่แพงค่ะ ถูกมาก ถูกมากค่ะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เป็นอย่างนี้นะคะนี่ถ้าเพาะก็เป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเก็บความร้อนและจะทำให้ ผักที่เราเพาะ งอกเร็วค่ะ แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราไปสรรหามาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เพาะ ผักกาด หลากหลายอย่างเนาะผักกาดเมืองหนาว นี่ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้อันนี้มานะคะ ดีใจจริงๆค่ะ เราก็จะได้เพาะ ตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยเนาะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเป็นหลุมๆก็ นี่ค่ะ แล้วก็จะปิดฝาพลาสติกลงไปอย่างนี้เนาะ สะดวกสบายค่ะ ประหยัดด้วย แต่อาจจะไม่ทน อาจจะไม่ทนนะคะ ก็รอดูว่าเราจะใช้ได้ได้สักกี่ครั้งเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นหลุมหลุมพลาสติก ก็ นี่ค่ะ รองน้ำอีกทีหนึ่งเนาะ รองแบบนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็คุ้มค่าค่ะ เจ็ดสิบไม่แพงค่ะ สี่ล็อกค่ะ มีทั้งฝาปิด แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป แล้วก็ใส่เม็ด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 ลงไป แล้วก็ปิดฝา ง่ายสะดวกค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มา รีวิวให้ดูนะคะ ว่าเราได้อะไรมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ